สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีวันแดงแดงเนาะ วันนี้วัน วันนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ สิบ สิบสาม จ้ะวันอาทิตย์ที่สิบสาม อาทิตย์ที่สิบสามเนาะแดง แดงหมดเลย แดงไว้ทางคุณสุ แดงจริง อันนี้คุณสุใส่หุ่นให้อ่า หุ่นพี่เนี่ย อ่าคุณสุใส่เสื้อคอคอจีน นะคะ กระดุม แปดเมตรนะคะ อ่า ผ้าถุง สีแดงลายแพรวา อัดผ้ากาวอย่างดีนะคะสองร้อยห้าสิบบาท ขายเลย <laughs> นะคะสองร้อยห้าสิบบาท เข้าชุดเลยค่ะ แล้วก็ ส่วนนาง นางนี้คุณสุ ทำเป็นกาสลอง นะคะ คอกลม กระดุมแปดเมตรนะคะ ของหลานสาวอ่าผ้าถุงนี่คือ อ่าสีหมากสุก ลายฉัดฉัดสามเหลี่ยมนะคะโอเค อันนี้คือชุดของนาง สีแดง อันนี้เป็นแดงเลือดหมูนะคะแดงช้ำๆนะคะ แล้วก็ วันนี้คุณสุ กำลังถักสีแดงให้พี่ พี่หลายนะคะ แปดร้อยบาทเดี๋ยวส่งให้วันนี้นะคะ อ่าชายเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแขนนะคะ เดี๋ยวส่งให้วันนี้นะคะพี่หลาย <laughs> ส่งไปแล้วสองตัวนะคะ อพอดีมัน พื้นที่มันต่าง ต่างต่างเขตเขาเลยคิดค่าส่งแพงนะคะก็เลยคิดไปร้อยหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้คุณสุใส่ ใส่แดงนะคะ แดงตัวนี้เป็น ลายเป็ดคู่นะคะแต่นานแล้วเนาะ นานนานมากแล้ว นานมากแล้ว แล้วคุณสุก็ ใส่เสื้อถักสีแดง ลายนี้เขาเรียกช่อชมพูนะคะ นะคะ เป็นเสื้อเก่าเก่า เก่าเก่ามาเล่ากันใหม่ เสื้อเก่านะคะ เสื้อเก่าคุณสุ เต็มตะกร้าค่ะ คนๆค่ะ คนๆเขย่า มีประมาณสี่ตะกร้า <laughs> สี่ตะกร้ามีทุกสีนะคะนานๆก็ลื้อๆมาใส่นะคะ คุณสุถัก เสื้อเสร็จนะคะ ก็คือลายระฆังทองสุดตั้งดอกระฆังทอง นะคะ คือดอกนี้เนาะ <laughs> ดอกระฆังทองเด็ดมาข้างบ้าน <laughs> นะคะ อ่า ระฆังทองค่ะ นะคะเพิ่งเสร็จ นะคะ ถักเมื่อคืนเสร็จเมื่อเช้า ก็สวยดีนะ แต่วันนี้มันแดงก็เลยไม่ได้ใส่ ชมพูม่วงค่ะ เห็นพี่พิงค์สั่งอยู่ใช่ไหมคะ สั่งชมพูม่วงใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวไง เสื้อมาก่อนพอดี ชมพูม่วงไซส์ไซส์ของพี่พิงค์อ่ะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อ่ะ หมด <laughs> หมดค่ะเลยถักให้ไม่ได้เนาะก็ รอเสื้อมานะคะแต่ลูกชายเขาก็ สั่งอยู่นะคะสำหรับคุณสุก็ เรียบร้อยอัปเดต <laughs> จะใส่ไปวันที่สิบห้านะคะไปศรีนครินทร์ นะคะถักเมื่อคืนก็เดี๋ยวจะถักให้พี่สาวตัวหนึ่ง นะคะ ให้พี่สาวใส่ นะคะเขาเรียกระฆังทอง นะคะ ถักคืนเดียวค่ะ คืนเดียวเสร็จ เนี่ยเขาเรียกระฆังทอง นะคะ สวยนะ คล้ายๆคล้ายๆกันเลยตั้งชื่ออย่างเงี้ยแล้วก็คุณสุก็จะต่อด้วย เสื้อสีชมพูบานเย็นนะคะ ชมพูบานเย็นนะคะ ก็น่าจะเสร็จวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ใส่ให้ชม ใส่ให้ชมอัปเดตให้ชมนะคะว่า ออกมาจะ สีบานเย็นจะสวยไหมนะคะแล้วก็เสื้อสีอ่า อ่า ของคุณ คุณอะไรนะพี่ อ่าเสื้อแขนกุ้งกิ้งนะคะเหลืออีกชั้นหนึ่งนะคะ เสร็จเดี๋ยวเสร็จวันนี้ คุณ คุณนรัศยาเหรอ จิจิจิระชัยยา ของใคร ของใครก็นะ ชื่อเรียกยาก ก็เดี๋ยวส่งให้นะคะ เดี๋ยวก็นะอีกแป๊บหนึ่ง เนาะ ตอนเย็นๆก็สวยดีนะอีกชั้นหนึ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ถักทุกวัน <laughs> ถักทุกวันค่ะแต่ก็มีทุกวัน ถักทุกวันนะคะ ถักทุกวัน แปดร้อยบาทนะคะ ตัวหนึ่งแปดร้อยบาทพร้อมเสื้อพร้อมส่งนะคะส่งฟรีคอจีนใส่สบายนะคะ อ่าเป็นฝ้ายผสมลินิน ใส่อากาศ สามสิบสององศาก็เย็นสบายนะคะ เย็นๆ เมื่อวานคุณสุใส่สีกะปิ สีกะปิก็ ลายใบโพนะคะ อันนี้คุณสุใส่สี แดงแดงนะคะ ลายอ่ะช่อชมพู นะคะเป็นเสื้อเก่าแขนกระดิ่งในตัว ถักง่ายๆง่ายๆแต่ แต่เหนื่อย อันนี้ก็สบายๆเนาะแดงแดง แดงแดงสบายๆ เดี๋ยวไงก็ คุณสุจะใส่ให้ชมพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ที่จริงพรุ่งนี้วันจันทร์ต้องใส่เหลืองอะแต่อยากโชว์ <laughs> อยากโชว์สีอ่ะ อ่า ม่วง ม่วงชมพูนะคะแล้วระฆังทองนี่เวลาเข้าแขนสวยนะเออสวย เขาให้ดู นะคะ สวยนะ <laughs> เขาจะเป็น ระฆังฟ้ามหงายเห็นไหมคะแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะบานนะคะ คุณสุทำแขนย้วยค่ะ ทำเป็นแขนย้วยแต่คุณสุไม่ทำชั้นเพราะว่าคุณสุทำสองชั้นเยอะละเบื่อ <laughs> ทำทำแล้วก็เบื่อนะคะคุณสุอ่า คุณสุก็จะถักให้ตัวเอง ตัวนี้วันนี้อีกตัวนะคะ อีกตัวทั้งหมดสามตัวนะคะอันนี้ของพี่หลายเดี๋ยวส่งให้นะคะพี่หลายอันนี้ของพี่หลายแขนเป็น อ่า พวงชมพู นะคะ ก็เสื้อแดงเหมือนเสื้อคุณสุใช่ไหมคะ เดี๋ยวเสร็จเนาะเดี๋ยวส่งให้เตรียมตังใจ <laughs> เตรียมตังใจ ใจไปทางค่ะ นะคะนี่คือได้ได้ของพี่หลายนะคะกำลังจะทำแขนให้เนาะ โอเค ก็ของคนนี้ก็ เจ้าของรู้ก็ นะเดี๋ยวส่งให้ นะคะแปดร้อยบาท <laughs> นะจ่ายจ่ายแล้วคนนี้จ่ายแล้วนะคะ อ่ะพี่เอาไปได้เลย ก็ถักวันหนึ่งก็ประมาณ สองสามตัวนะคะ ถ้าถ้าแบบนี้ถัก ห้าตัว นะคะห้าตัวต่อวัน นะคะ อันนี้เขาเรียกกัดสลอง นะคะเจ็บคอเล็กๆเขาเรียกคอกระดุมนะคะคอเล็กๆสวยดีนะคะ สวยดี ถ้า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 คนชอบงานโครเชต์คุณสุก็ทักคุณสุมานะคะทักคุณสุมาตอนนี้เราจะมาพูดถึงว่าคุณสุจะขายผ้าถุง อะไรนะคะวันนี้คุณสุจะพูดถึงผ้าถุงเชียงใหม่นะคะเชียงใหม่ ผ้าถุงเชียงใหม่ ขิดนะคะ ลายตะหล่อง ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะถ้าซื้อสิบผืนส่งฟรีเลยนะคะ โอเคมา ดูกัน ใครชอบดอกไม้ <laughs> อ่าโอเค เริ่มแดงเนาะเพราะวันนี้วันอาทิตย์เนาะ เราก็เริ่มแดงกันเลย ว่าด้วยแดงเลยเนาะ